ฟังดอกเบี้ยทบต้นแล้วเข้าใจนะคะ แต่ถ้าวันนี้อายุ 57 ปีเพิ่งได้ฟัง จะมีแนวทางทบต้นแล้วใช้เงินเมื่อไหร่ <chuckles> เออ
เป็นคำถามที่ดีนะ แต่ประเด็นแรกเนี่ยพี่ตอบแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกงี้เบิร์ตว่าลูกศิษย์เนี่ยนะครับที่มาเรียนเนี่ยจริงๆก็มีพี่ๆนะครับที่อายุเนี่ยประมาณนี้นะ50ไปปลายๆ60 60กว่า70นะก็มีเบิร์ตก็มีนะครับนะ แล้วก็ทุกคนก็จะเดาเรื่องนี้แหละ <coughs> ว่าแล้วฉันจะมีเวลาทบต้นเหรอประมาณนี้นะครับ ทีนี้พี่มีตัวเลขหนึ่งจะให้นะครับเบิร์ตนะก็คือ
อืม
<coughs> วอร์เรน บัฟเฟตนะกับชาลีมังเกอร์นะครับชาลีมังเกอร์เนี่ยครับท่านเสีย ชีวิตเนี่ยไปแล้วนะครับตอนอายุ 99
อืม
99นะ99นะถ้าชาลีมังเกอร์เนี่ยนะแบบอึดอีกสักแบบเดือนนึงเนี่ยนะก็อายุ101พอดีนะครับ
อืม ครับ
จะเล่าให้ฟังว่าชาลีมังเกอร์เองเนี่ยท่านก็ลงทุนนะครับจนกระทั่งท่านเสียชีวิตเลยนะเบิร์ต ดังนั้นนะครับพี่บอกว่าวันนี้ถ้าเราอายุ60นะครับ
อืม
พี่ว่าอย่างน้อยเราก็มีเวลาทบต้นเนี่ยอีกเกิน30ปี ถ้าเราดูแลสุขภาพได้ดี
อืม
ใช่ไหมครับแล้วเราก็อาจจะโชคดีด้วย <chuckles> เราต้องใช้โชคด้วยส่วนหนึ่งนะครับ <coughs> ก็ดังนั้นพี่คิดว่าอย่างนี้ พี่มองว่าอย่างนี้เบิร์ตครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันผ่านไปแล้วเบิร์ตเราก็คงย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ เราย้อนเวลากลับไปลงทุนตอนอายุ20-30ไม่ได้นะครับแล้วก็ช่างมันนะครับ สิ่งที่เราต้องโฟกัสต่อจากนี้ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้เริ่มแต่ถ้าวันนี้เราได้เริ่มนะครับ พี่ว่ามันไม่มีคำว่าสายเกินไปมันดีกว่าเราที่เราจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะครับ ข้อที่ 1นะครับ
อืม
ข้อที่2เนี่ยถามว่าเอ๊ะเราจะได้ใช้เงินตอนไหนนะครับ เรื่องการใช้เงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของความจำเป็นในชีวิตนะครับถ้าสมมติว่าวันนี้เรา ไม่มี active income แล้วนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องใช้เงินจากที่เราเก็บไว้นี่แหละนะหรือที่เราหามาหาได้ในแต่ละวันแหละใช่ไหมครับเบิร์ตก็พี่คิดว่าการกลยุทธ์นะครับในการเลือกหุ้นนะครับก็สำคัญมากๆเบิร์ตว่า
อืม
เราอาจจะต้องเลือกหุ้นที่มัน1ได้เงินปันผลด้วยระหว่างทางจริงป่ะ
อืม
2เอ้ยเราอยากให้มันทบต้นใช่ไหมอ่ะงั้นเราต้องเลือกหุ้นที่มันยังมีการเติบโตในอนาคตอยู่ด้วยจริงไหมครับเบิร์ตถูกไหม
อืม
นะครับเห็นไหมสังเกตไหมครับว่ามันสามารถทำควบคู่กันได้นะ
อืม
ทำควบคู่กันได้นะไม่ได้จำเป็นว่าแบบโหต้องให้ทบต้นอย่างเดียวเพียวๆแล้วฉันจะใช้เงินตอนไหนเนี่ยก็สามารถเลือกหุ้นมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์เลยครับเบิร์ตว่ามันขึ้นอยู่กับจุดประสงค์เราก่อนเบิร์ตว่าเราต้องการอะไรนะครับถ้าเราต้องการ
อืม
เงินเลี้ยงชีพด้วย2แต่เราต้องการทบต้นนะแสดงว่าเราต้องเลือกหุ้น character แบบไหนหุ้นในตลาดหุ้นมี3 character คร่าวๆนะคร่าวๆนะสี่ character แล้วกัน 1หุ้นปันผล อันนี้คือปันผลเพียวๆเลยเบิร์ตโตก็ไม่โตปันผลอย่างเดียวอันนี้ใช่ไหมถ้าปันผลอย่างเดียวมันก็ไม่ทบต้นดิอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ไป
อืม อืม อืม
กลุ่มที่2คือเติบโตด้วยหน่อยนึงปันผลด้วยอีกส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากๆเบิร์ตเพราะว่าตอนนี้หุ้นที่ยังเติบโตอยู่ปีละ
อืม
10% ต่อปี
อืม
เติบโตปีละ 10% ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
อืม
แต่มีปันผลตอนนี้ 7-8% ต่อปีโอ้โห
อืม
เป็นไง โตด้วยปันผล
อืม
8% ด้วยเป็นไงครับน่าสนใจยังครับพี่ว่า
อืม
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้เลย
อืม
ช่วงแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าช้อปปิ้งมากๆนะนี่คือกลุ่มที่2นะครับ
อืม
ก <coughs> ลุ่มที่3นะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ เน้นโตอย่างเดียวไปปันผลไม่มีอันนี้ก็อาจจะแบบเหมาะกับคนที่
อืม
ฉันยังมี active income อยู่ใช่ไหมยังสามารถหารายได้อยู่ไม่ต้องมาพึ่งกับตลาดหุ้นมากนักอะไรเงี้ยก็สามารถโฟกัสกลุ่มนี้ไปอยากโตเร็วๆเป็นต้นนะครับกลุ่มที่4ก็จะเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่ม cycle นะที่เขาสามารถมีความผันผวนเยอะๆนะก็อาจจะเหมาะกับคนที่แบบอยากเน้นเก็งกำไรเป็นต้นนะครับ
อืมอืม
ประมาณนี้นั่น key point คือมุมมองพี่มองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันตอบโจทย์คนทุกกลุ่ม
อืม
ตอบโจทย์หมด ขึ้นอยู่ว่าเราเข้าใจไหมแล้วก็เราจะเลือกหุ้นเนี่ยให้มันตรงให้มันเหมาะเนี่ยกับกลยุทธ์ของเรากับจุดประสงค์ของเรานั่นเองครับ
ครับ